เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny ปี สองพันสอง รถบ้านนะครับ รถบ้านพร้อมใช้พร้อมโอนเลย รถมือเดียวป้ายแดงด้วย เดิมๆ สภาพดี สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ ถูกกว่าหลายหมื่นเลย ซื้อไปขายก็ได้กำไรครับ ใช้งานก็สุดคุ้ม ได้ลดราคาถูกสภาพดีเดิมๆ มือเดียวป้ายแดง คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีรอยชนครับ รถติดแก๊ส แอล พี จี มาด้วยนะครับ เดินทางไกลกันแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงเลย โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยครับ สีก็ตามสภาพนี้ครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง โดยรวมแล้วยังสวย มีด้านแดดเลียบ้างครับ ปั่นขัดเงาหน่อยก็สวยแล้วนะครับ เครื่องดี แอร์เย็นขับดีครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูก ให้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ สีมีบุบริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ แม็กลายเดิมโรงงาน แม็กเดิมๆ เดิมโรงงานเลยครับ รถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของดูแลอย่างดี รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับ คุ้มๆ สี่หมื่นสามพัน บาท สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ